สวัสดีครับ ไปไหนล่ะไปไหนปีหนึ่งกันบ้าง
แม่ค่ะ
ครับโอ้ปีหนึ่งก็แม่น่ารักจัง เต้ เงียบเงียบเงียบ
งานประถมนิเทศวันนั้นนะคะ
เรียน เรียนเอกไงครับ
เอกหมอลำค่ะ
ย้อนหลัง
โอ้โห ตอนที่ผมตอนที่ไอ้มาเรียนน่ะ มีเอกหมอลำอยู่สองคน เอกหมอลำอยู่สองคน ตอนนี้จะคนเหรอครับ
สามสิบสี่สิบคนเลย
ว้า
โอ้เอกหมอลำ
ว เฉพาะเอกหมอลำเนี่ย
เรียนค่ะ
มันมันเขาเป็นตั้งคณะหรอครับ ตั้งคณะเลยเหรอ ตอนนี้ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ไปไหนล่ะไปไหนปีหนึ่งกันบ้าง
แม่ค่ะ
ครับโอ้ปีหนึ่งก็แม่น่ารักจัง เต้ เงียบเงียบเงียบ
แกรมมี่โกลด์นะคะแอมชลธิชาแกรม
เรียน เรียนเอกไงครับ
เอกหมอลำค่ะ
มี่โกลด์
โอ้โห ตอนที่ผมตอนที่ไอ้มาเรียนน่ะ มีเอกหมอลำอยู่สองคน เอกหมอลำอยู่สองคน
โอ
ตอนนี้จะคนเหรอครับ
้
สามสิบสี่สิบคนเลย
ป๊าดเลยค่ะ
ว้า ว เฉพาะเอกหมอลำเนี่ย
เรียนค่ะ
มันมันเขาเป็นตั้งคณะหรอครับ ตั้งคณะเลยเหรอ ตอนนี้ครับ
เนาะเรียนเอกหมอลำตอนนี้เป็นสามสิบคนโน่นนะคะโอ้ยนะคะขอลูกสาวสมความมุ่งมา่ปรารถนาคนเก่งของแม่แม่เยี่ยมมากเลยสาวมมสนะคะ อืม สุดยอดมากๆเลยปลื้มลูกสาวของเรานะคะน่ารักมากๆเลยขอหนูประสบผลสำเร็จ
ไปไหนล่ะไปไหนปีหนึ่งกันบ้าง
แม่ค่ะ
ปีหนึ่ง
ครับโอ้ปีหนึ่งก็แม่น่ารักจัง เต้ เงียบเงียบเงียบ เรียน เรียนเอกไงครับ
เอกหมอลำค่ะ
โอ้โห ตอนที่ผมตอนที่ไอ้มาเรียนน่ะ มีเอกหมอลำอยู่สองคน เอกหมอลำอยู่สองคน ตอนนี้จะคนเหรอครับ
สามสิบสี่สิบคนเลย
ว้าวเฉพาะเอกหมอลำเนี่ย
เรียนค่ะ
มันมันเขาเป็นตั้งคณะหรอครับ ตั้งคณะเลยเหรอ ตอนนี้ครับ
ตื่นเต้น
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ไปไหนล่ะไปไหนปีหนึ่งกันบ้าง
แม่ค่ะ
ครับโอ้ปีหนึ่งก็แม่น่ารักจัง เต้ เงียบเงียบเงียบ เรียน เรียนเอกไงครับ
เอกหมอลำค่ะ
โอ้โห ตอนที่ผมตอนที่ไอ้มาเรียนน่ะ มีเอกหมอลำอยู่สองคน เอกหมอลำอยู่สองคน ตอนนี้จะคนเหรอครับ
สามสิบสี่สิบคนเลย
ว้าวเฉพาะเอกหมอลำเนี่ย
เรียนค่ะ
มันมันเขาเป็นตั้งคณะหรอครับ ตั้งคณะเลยเหรอ ตอนนี้ครับ